Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 3 rồi có happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. บา้อ <isolation> ย <Tôi thấy nek> ่าหลี่ยอาสิไดไฟนกนงเท่าัยขอบพลกปิดไนีลวเย ขอบคุณนะคะสำหรับซฟาครั้งนี้นะคะได้กินแล้วที่บอกว่าจะไม่กินข้าวเนี่ยเปลี่ยนใจแล้วนะจะกินแซลมอนเพราะทุกคนพร้อมแล้วทุกคนพร้อมกินแล้วโอเคกระปุ้นกระปั้นจุ๊บจป้ปุ้ยก่อนจุ๊บจุ๊ปั้นจุ้นขี้ข้ปั้นปั้บปปันปั้นปันปังนปันปั้นนปันป้นปั้ันน้